สวัสดีครับช่างบิ๊กครับวันนี้มาดูตัว Epson L3110 นะครับลูกค้าแจ้งว่าปริ้นไม่ออกนะครับ อันนี้ทดสอบหัวพิมพ์แล้วนะครับก็สีดำไม่ออกสีปกตินะครับ โอเคเบื้องต้นก็ ต้องดึงสายน้ำท่อน้ำทิ้งนะครับผม โอเคก็มีน็อตที่เคยทำนะครับมีน็อตตรงนี้2ตัวนะครับ ท่อน้ำทิ้งก็อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ดึงสายแล้วก็ใช้ หลอดฉีดยาดูดนะครับ เบื้องต้นเราก็มาดูในตัวตลับนี้ก่อนว่ามีน้ำหมึกไหม โอเค ก็มีกันครบอันนี้ก็ ไม่ต้องดูดเพิ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเช็คตัวชุดปั๊มด้วยนะครับว่า ถ้าดูดออกได้ปกติ ก็แสดงชุดปั๊มไม่เสียครับ แล้วก็ มองเห็นเนาะ โอเค ก็ดึง ครับชุดปั๊มไม่ออก ดูดแล้วนะครับไม่ขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวลองเทสดูว่า ดูดได้ไหมโดยการ เดี๋ยวผมหมุนเฟืองเพื่อให้ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะเอา น้ำมาหยดไว้ในนี้นะครับแล้วก็ลองดูดนะครับถ้าดูดได้ก็แสดงว่าชุดปั๊มไม่เสียนะครับ หาน้ำ โอเคเราก็ลองดูดใหม่นะครับดูน้ำตรงนี้มองเห็นไหม คือถ้าดูดแล้วน้ำตรงนี้หาย มองเห็นไหมเนี่ย น้ำในช่องนี้นะ โอเคไม่หาย ชุดปั๊มเสียนะครับ โอเค เดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดปั๊มนี้นะครับเดี๋ยวแจ้งลูกค้าก่อนครับผม โอเคครับนี่เปลี่ยนชุดปั๊มแล้วนะครับนี่เติมน้ำอยู่เดี๋ยวเรามาลองดูดได้เข้าไหม โอเคครับเนี่ยน้ำหายไปแล้ว ก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเดี๋ยวประกอบขึ้นแล้วก็ลองเทสว่า มันจะล้างหัวพิมพ์แล้วหายไหมนะครับ โอเคครับเมื่อกี้ก็ลอง test print แล้วก็ ออกปกติแล้วนะครับเป็นที่ชุดปั๊มเสียนะครับเดี๋ยวเราจะสั่งปริ้นปกติดูนะ
น่าจะเข้ากล้องได้ก็ดี
โอเคครับผมเรียบร้อยแค่นี้ก็สรุปชุดปั๊มเสียนะครับขอบคุณครับ